สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาดูกิจกรรมใหม่ ROV กันนะคะ เป็นกิจกรรมเป็นหีบสมบัติซามูไรนะคะ ทุกคนมาดูกันนะคะว่า เวลาสุ่มแล้วก็จะได้อะไรนะคะ เขาเคลมมานะคะว่าถ้าเปิดกล่องสุ่มครบ 6 ครั้งนะคะ ก็จะได้เป็น skin ตัวนี้นะคะ Azzen'Ka ไปนะคะ เป็นตัว mage เวทนะคะ เป็นทุกคน skin ก็สวยนะทุกคนเนี่ยเป็น skin ซามูไรแบบนี้เลย โอ้โห เราดูรอบๆกันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราเข้ามาที่มาอ่านรายละเอียดของการเล่นกิจกรรมกันดีกว่านะคะทุกคน นี่ตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้อันตรงกลางก็จะเป็นเรียวมะนะคะ เป็นรางวัลใหญ่นะทุกคน แล้วก็ ด้านข้างก็จะเป็นแบบตัวที่ให้เราเลือกนะคะ ตอนเข้าเกมมาคือเราลองเลือกไปก่อนละ อันนี้ก็คือเปิดครบ 6 ครั้งก็รับไปเลยนะคะ skin ของ Azzen'Ka ฟรีนะทุกคน นี่นะคะ ระยะเวลาก็กิจกรรมวันนี้ก็10ถึง23 ผู้เล่นก็จะได้รับสมบัติฟรีอะไรก็ง่ายๆนะคะ กติกามันก็เหมือนเดิมนะคะ ไม่มีอะไรซับซ้อนก็คือ ถ้าเราผู้เล่นนะคะ เขาบอกว่าผู้เล่นจะเปิด กล่องสุ่มสมบัติฟรีอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็จะมี เปอร์เซ็นต์ในการออกฮีโร่และ skin ถาวรนะคะ ก็คือเราคิดว่ามีเปอร์เซ็นต์เยอะนะทุกคนเนี่ย คือมีสิทธิ์ลุ้นนะคะ นี่ก็คือ ตัว skin ที่จะให้เราเลือกคือเหมือนขนมาทั้งเซิร์ฟเลยทุกคนคือแบบเยอะมากนะคะ ก็ใครอยากได้ตัวอะไรก็ไปเลือกกันเอาเองนะคะทุกคน นี่ก็จะมีประมาณนี้นะ ก็คือเนี่ยนะ แบบถ้าเราหมุนอันนี้ใช่ไหม ถ้าเรากดสุ่มอันนี้1ครั้งนะคะ เราก็จะได้เปิดอันนี้ฟรี1ครั้ง ก็คือ เราก็เปิดที่เปิดเนี้ย เราไม่รู้ว่าเราจะสุ่มได้อะไรนะคะ เดี๋ยวก็ต้องมาดูกัน แต่ถ้าเขาเคลมมาเลยว่า6ครั้งปุ๊บก็ได้ skin ถาวรไปเลยแบบฟรีๆนะคะทุกคน โอเคค่ะ ตอนนี้วาร์ปมาอยู่ที่อีก ID หนึ่งแล้วนะคะ เป็น ID ที่มีคูปองนะคะ <laughs> ID นั้นไม่มีคูปองนะคะทุกคน นี่อันนี้คือเราเลือกเป็นตัวคีล่าไว้นะ เราเห็นสวยดีเราก็เลยเลือกไว้นะคะทุกคน เราก็ ไม่คิดนะคะว่าจะออกไม่ออกไม่รู้นะทุกคน คือแบบลุ้นมาก ฮะ ทุกคนคือแบบ อันนี้คือเราได้เฉยอะทุกคนคือแบบ เอาดีคือแบบเราอึ้งมากนะคะทุกคน เราบอกไปแล้วนะว่าเปอร์เซ็นต์ที่ออกอะมันออกเยอะ แล้วคือหมุน1ครั้งแล้วก็คือได้เลย แล้วคือเราแบบ ฮะ อึ้งมากทุกคน แล้วตอนเราไปเปิดกล่องเราก็ได้เป็นลูกแก้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัว skin คีล่าที่เราได้กันดีกว่านะคะว่าเป็นแบบไหนนะนี่ อ่ะกดรับไปนะคะเข้ามาดู skin ตัวคีร่ากันนะคะนี่ คือแบบเรายังอึ้งเลยทุกคน อ่ะโอ้ทุกคนเป็น skin ระดับ Legend ด้วยนะคะคือแบบโอ้โหคือแบบฮะสุดยอดมากก็คือเราต้องไปกดรับที่กล่องของขวัญนะคะ นี่ไงได้ลูกแก้วแล้วก็ได้ skin คีร่าขออนุญาต capture นิดนึงนะคะก็คือคนมันดีใจอะทุกคนเราไม่เคยสุ่ม9คูปองแล้วออกอะไรขนาดนี้เลยนะคือแบบ oh my god มากนะคะ <laughs> ทุกคน โอ้โหสุดยอดมากนี่ ลำสวยต้องเอาไปไต่ rank แล้วแหละทุกคน <laughs> คลิปไต่ rank ต้องมาแล้วนะคะหรือว่าใครอยากให้รีวิว skin นี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะทุกคนโอ้โหคือแบบคุ้มไม่ไหวนะคะสำหรับเรานะ ID คนอื่นไม่รู้ว่าจะคุ้มไหมนะคะก็คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะหากใครชอบก็ช่วยกันฝากกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะก่อนจะจบคลิปนะเรามาทำการสุ่มลูกแก้วก็คือ ได้เพชรนั่นเองนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอลากันเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ